สวัสดีครับ สวัสดีครับ เบิ่งแหนแดงครับ พามาอัปเดตกบน้อยเอานี่ ใหญ่แล้ว อายุจักมื้อแล้วบุเนี่ย โอนแล้ว ขยายบ่อแล้ว แยกออกเป็นสองบ่อ มะนาว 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 มะนาวเป็นพวงเลย มีทุกอย่างครับ อยู่บ้านมีทุกอย่างเลย แนวกิน บ่มีแต่ตังค์ซั่น ถ่ายน้ำกบก่อน กบจะได้หอมๆ ถ่ายน้ำเสียออกแล้วก็เอาน้ำใหม่ใส่ จวดลงไป พอประมาณ เบิ่งดู เบิ่งดู กบกินเหยื่อเป็นบ่ มันละโดดใส่เลยแหล้ว สนใจก็ติดต่อได้เด้อครับ 10 บาท ตัวละ 10 บาทแล้ว ใหญ่แล้ว อันนี้บ่อแรก เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อสอง โอ้ ลูกน้องมานอนเฝ้า ย่างไปบ่อสองครับ มีแต่มะนาวอะนะ หน้าแล้งก็มีขายครับ โอ้ เป็นไงบ่อนี่ กบใหญ่ก็มีเด้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต่อ ถ่ายน้ำนี้ก่อนครับ ถ่ายน้ำแล้วแล้วก็ให้อาหารไปเลย มันหิวหลาย กินเหยื่อดีครับ บ่ตายแล้วครับ ใหญ่ปานนี้แล้ว ตอนน้อยๆก็ตายอยู่ เรียบร้อย ปิดไว้ ปิดไตออก ย่างไปต่อครับ ต้นนี้ยังก็บักเขียบ น้อยหน่า น้อยหน่า ใหญ่แล้ว ใกล้ได้กินแล้ว ลูกน้องก็เดินตามสำรวจ มีหยังผิดปกติบ่พู้นแหล้ว ไปครับ ไปย่างไปเรื่อย มีแต่แนวกิน บ่มีตังค์ก็อยู่ได้ กะปอมออกไข่ยังน้อ ออกลูกยังน้อ พู้นแล้วครับ กบใหญ่ ติดต่อได้ครับ ผู้ใดอยากย่างกบ ย่างกบแซ่บๆ ย่างให้เบิ่งไปแล้วเด้ ย่างกบ ผัดกบ ขั่วก็แฮงแซ่บ เอก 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 อนาคตสิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับนี่ ปลาไหลก็มีครับนี่ จับบ่ได้ใช่ดอก ย้าน เสร็จแล้วก็ย่างต่อครับ เบิ่งกบแล้วๆ ย่าง นี่ก็แหน แก่แล้ว ขายเป็นโลบ่ครับ แหนแดงนี่ มะพร้าวน้ำหอม โอ้ ละมุด ละมุด บ่ได้ฉีดยาครับ สำหรับมื้อนี้ก็พอส่ำนี้แล้วครับ สวัสดีครับ สิไปนาแล้ว ไปพ้อกันอยู่นาพุ้นเด้อ